อันนี้จะเล่านิทานให้ฟังนะทุกคน คือเวลาไลฟ์สดอะ
อืม
เวลากำลังใจไม่มาหน้ามันจะจ่อยแล้วก็แบบ
อืม
ไม่ค่อยจะ enjoy แต่พอกำลังใจมามันก็จะดีดดิ้งทั้งไลฟ์เลย แล้วก็แบบ
คือเปิดห้องไปกรี๊ดคนเดียวอะ
จริงแล้วก็ไลฟ์ได้ทั้งวันทั้งคืน เออ แล้วพอกำลังใจไปอีกรอบก็จ่อยอีกรอบ แต่พอกำลังใจกลับมาอีกรอบก็ไลฟ์ได้ทั้งวันทั้งคืน คือไม่รู้ว่าใครจริง ๆ เลยค่ะ เฟิร์สไม่รู้จริง ๆ ว่ามันคือใครนะคะ ใช่ปะ
เออ
เดี๋ยวจะพาไปดูนิทานเรื่องนี้
30,000 128ชิ้นเครื่องละ30,000นะจ๊ะ24ตะกร้าอ่ะให้ดูชัดๆเลยนะแม่เนี่ย
ผม
สวยมาก
ก็ของ
เครื่องสวยมากสีชมพูสวยมาก
ใช่
แม่
สั่งเลเกอร์ดีกว่าใช่ เกิดอะไรขึ้นครับวีอะไรครับ
เป็นสาม นะคะเครื่องละ83ตะกร้า
83ตะกร้า
โอ้โห
โอ้
โอเคครับผมนะฮะอย่าลืมนะครับ
บอสมันไปกรีดละค่ะ มันจะไปกรีดทำไมคะ มาขายของค่ะอีนี่
ไม่เอาไปให้ทีมงานครับ ทีมงานเอาโทรศัพท์ไปทีมงาน
ขาย
สวัสดี
ฟังดีๆเหลือ8เซตสุดท้าย
อ่ะเซ็ตคู่เซ็ตคู่ขายสิ
ทีมสังสมคือหน้าดีแล้วก็
เออเอาเป็นไร
แพทด้วย
เข้ามา
มึงเข้ามาดิ
เข้ามา
เขาบอกให้คืนด้วยนะ
ฮะ อีกแล้วเหรอ
เออเขาบอกให้คืนด้วย
จริงปะเนี่ย พี่คอมเมนต์เลยเหรอ
เขาบอกให้คืนด้วย
ขึ้นอีกแล้วเหรอ
คืนเปล่า
ไหนอะ
นานแล้ว
พูดไปเรื่อยเฟิร์ส
นานแล้วพูดจริง
เฟิร์สมาดูคอนเสิร์ตคืนนี้
ไปอุ้ยที่ไหน
ไป
ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหนอะ
Where ไม่อะไรไม่หรอไม่บอกว่าเอาคืนให้
อ๋ออ๋ออ๋อเปย์คืนให้
เอาให้ทำไมอ่ะ
คืนนี้ที่ไหน
เอาคืนให้ทำไม
คืนนี้ที่ไหน
อีนี่ก็รีบเลย
อุ้ย
สุขุมวิท
กูอยากไปฝรั่งเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินแอดมินปักอะไรเนี่ยแอดมินแอดมินสุขุมวิทขึ้นตี 1โอ้ไลฟ์นี่ลงตี 2ครับ
เออ
ไปกันเอง
ผัวมันนั่งอยู่ท้ายรถ
นะ
ผมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้จอนไม่ยอม ไม่ได้ จอนไม่ยอมคันหน้าตรงไปด้วย
เอาลูกไปด้วย
เอาลูกไปด้วย
ไม่ไปก็ไม่ต้องไป
เอาลูกไปด้วย จอนไม่ยอม
เออเนี่ยกูอยากไปอ่ะ กูก็อยากไปอ่ะอีบอสพากูไปดี
ฮะ
เออพวกกูไม่ได้
ขับรถไม่เป็น มึงเชื่อไหมว่ากูขับรถอ่ะ ขับรถ3รอบกูชน2รอบ
อ่า
แล้วขับอะไรรู้ป่ะ
BM
อย่าให้มีครั้งที่สี่
ขับ 3ชน2
อย่าให้มีครั้งที่สี่
เอียนแค่สตาร์ทเฉยๆเลย
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
คุณค่ะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวเบอร์
อีนี่เอาหน้าหายไปเลย
ใคร
แล้วไปเหยียบตีนกูทำไม
ขอโทษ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 ขยับผิด
เอาขายสิคะ
สวัสดีครับ
ค่ะบาย
บ๊ายบาย